พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกชุดพิมพ์นิยมเศียรโตเนี่ยสามารถแยกย่อยออกได้ 4 พิมพ์ด้วยกันนะครับ ก็คือ1เนี่ยพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรนะครับ2เนี่ยพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ3เนี่ยพิมพ์นิยมเศียรโตกลมนะครับและ4พิมพ์นิยมเศียรโตต้อนะครับพระองค์นี้คือพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตบาตรองค์นี้ถือว่าเป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากๆ เป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้าง แต่ก็เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายจริง ในการพิจารณาพระนะครับ เพื่อนๆต้องจดจำหน้าพระให้แม่นนะครับ ลักษณะการแต่งไม้เสียที่ขอบข้างเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและเรียบร้อยสวยงาม โดยเฉพาะที่ข้างหูเนี่ยถือว่าคมจริงนะครับ เมื่อเราพลิกดูด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ริ้วจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดมาพอสมควรนะครับ พระองค์นี้ยาดำค่อนข้างจะหนานะครับ ลักษณะรอยแต่งไม้เสียบที่ได้ฐานเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆเลยเห็นไหมครับ ถือว่าดูง่ายจริงนะครับ เมื่อเราพลิกดูที่ฐานนะฐานพระองค์นี้ผ่านการแต่งมาละเอียดนะครับ